จงเลิกเล่นบทที่เราเป็นผู้ถูกกระทำ ถ้าเรายังอยากจะมีใช้ชีวิตบนโลกใบนี้อย่างมีความสุขนะคะ เราจงเลิกเล่นบทที่เราเป็นผู้ถูกกระทำ อย่างเช่น เราไปเจอใคร เราไปคุยกับใคร เราก็พูดถึงแต่ในทำนองที่ว่าเราเป็นผู้ถูกกระทำ เราได้รับแต่ความที่มัน ไม่เสมอภาค เราเป็นผู้ที่ ได้รับแต่ความเอารัดเอาเปรียบจากคนอื่น เลิกเล่นบทนี้นะคะ ถ้าอยากจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข จงมองทุกๆประสบการณ์ว่า มันคือเป็นบทเรียน ทุกคนที่เข้ามาในชีวิตเราเข้ามาสอนอะไรเรา เข้ามาสอนอะไรเรา แล้วเราอย่าเอาด้านลบ ออกไปสู่ข้างนอก แต่เราจงมองให้ถึงว่า ถ้าเราเล่นบทที่เรามีความสุข ไม่มีอะไรใดๆ ความทุกข์บนโลกใบนี้ ไม่มีอะไรที่มันจะมาทำให้เรา เสียสุขภาพ มีจิตใจที่เรา เขาเรียกอะไรอ่ะ เสียความรู้สึก ทำอะไรให้เราเสียความรู้สึกกับสถานการณ์นั้นๆได้ คือเราจงมองว่าทุกสถานการณ์มันคือบทเรียนที่เข้ามาสอนเรา แล้วเราจงมองถึงความสุขที่เราจะได้รับ เราจงมองถึงความสุข ถ้าเกิดเราเล่นบทที่มันมีความสุขตลอดเวลา จักรวาลเขาก็จะยืนยันว่า อ๋อ เราชอบความที่มันเป็นความสุข เขาก็จะส่งแต่สิ่งที่มันเป็นความสุข ประสบการณ์ที่มันเป็นความสุข แต่ความโชคดีมาสู่เรา เมื่อเราเล่นบทที่มันเราเป็นผู้ถูกกระทำ เช่นเดียวกัน จักรวาลเขาก็จะส่งเหตุการณ์และสถานการณ์ที่เหมือนว่าเราเป็นผู้ถูกกระทำอยู่ร่ำไปมาให้เราเช่นกัน นี่มันคือกฎแห่งแรงดึงดูดนะคะทุกคน คือเราส่งสิ่งไหนไป เราเหมือนว่า เราส่งสิ่งไหนไป เราส่งความรู้สึกทุกข์ไป เราก็เหมือนว่าเขาบอกอ๋อคุณต้องการความทุกข์ใช่ไหม เขาก็จะส่งแต่สถานการณ์ที่มันเป็นความทุกข์กลับมาหาเรา เมื่อเราต้องการที่อยากจะมีความสุข เราจงโชว์ในด้านที่มันมีความสุข ด้านที่มีความสุขคือเมื่อเราโชว์ด้านที่มีความสุข คือเรามีความสุขจริงๆจากข้างในของเรา เราถึงพูดได้ออกมาอย่างมีความสุข แล้วเราก็จะได้รับแต่ความสุขอยู่ร่ำไป จงคิดเอานะคะว่าเราต้องการที่จะโชว์ด้านไหน ให้ จักรวาลได้รับรู้ว่าสิ่งที่เราต้องการคือความสุขหรือความทุกข์ บ๊ายบาย love you.